ไอ้บัว
เออไอ้บัวบาน บัวบานเลยบัวบาน
คุณครับ
เออ ขอบคุณครับสวัสดีครับก่อนครับก่อน
โนนาไม่จริง
เออสวัสดีข้าก่อนเลย
โนนา
เมื่อควานบัวบานลาออก หัวลาออกครับพี่น้อง ก็เลยรับควานใหม่มาสองคน มาอีกแล้ว ควานใหม่เรา ดูดูไอ้หน้าโน่อยู่
ตอนนี้ใคร
เออ
พ่อ
มามามาจะมาอยู่ไอ้หน้าโน่มา
พ่อรถก็มีน่ะ
เราจะนำพี่บัวมาผูกไว้
ป้าป้า
ตรงนี้นะครับแล้วก็ล้างพี่บัว เพราะว่า มันมีควานแล้วควานลาออก
ไป ไป ผมไม่ชอบตัวนี้อันนี้มันเล็ก
อ๋อ
มันเล็กไปแล้ว
อ๋อรถไฟเอาหนูตัวนี้ก็ได้เอานี่ นี่อุปกรณ์เรา เอาตัวนี้มา เอามาเอาเอาไหนนอกเอาตัวนี้มา เอาบัวตัวนี้
โอ้เอาค้อนมาแต่ใส่นั่น
แกแกแกมาอย่าวิ่ง
เอาเอาตัวนี้ได้พ่อ มามา เราจะไป ถอดพี่บัวมากันนะครับ โอ้ สักหน่อยก็ออกแขนแล้ว
บัวบัวมานี่
เดี๋ยวมานี่ นี่ถามว่า
อะไรมัน
อ่ะเอาตีตี
เรียก
เอาตีตีตีมันออกมาเบิ้งนี่คนถอดโซ่แล้ว
มือเด้อมือลูกมือพ่อเด้อ
เออ เอาดึงออกดึงออก ดึงออก หมุนเดี๋ยวหมุนหมุนเอาดึงออก เออทีละเก่งเก่งเก่งเห็นไหม เอาถือถือถือตะขอ
บัวอย่าไปเฮ็ดสร้างแล้วลูก
อันนี้มานี่อ่ะถือนี่ เห็นไหม
อะไร
มาเออฮะ เอามาใส่ มา ให้ตัวไหนไอ้หัวมาหมุนนี่ หัวเอาขอวางลง
อ๋อขอขอเรียนของ
มานี่ มานี่นี่เอาตัวนี้มานี่มาหมุน มามา เอาหมุนเขา เอาหมุนหมุนผมดังลง
เดี๋ยวกูมาที่ไหน
อ่ะหมุนเขาอ่ะหมุนเขาอ่ะเอา เวลาหมุนออกกันหมุนข้างนี้หมุนข้างนี้หมุนข้างนี้ หมุนอ่ะหมุนเขาหมุนเขา หมุน อ่ะหมุนเข้าไป อ่ะหมุนโอ้อ่ะหมุนโอ้ อ่ะหมุนโอ้
มาอ้วนอ้วนอ้วน
โอ้ยตี หมุนหมุนอ่ะหมุนละหมุน ทางทางนี้ไหมทางมานี้
ค่ะขอเอาไปขอเอาเพิ่ง
อ่ะหมุนลูกหมุนหมุนแล้ว
คนหนู
ทั้งหมุนทั้งน้ำตา
ไม่ได้ หนูไม่ได้แล้ว
อ่ะหมุนได้แล้ววะมามามาโอเคมามาเอามา มาน้ำไปสาดกินมามา
ได้หรือเปล่า
มาลูกมา อ่ะถือถือถือ
โอ้ยเนาะ
ถือตะขออ่ะถือ ไปไป
โอ้ยเนาะอบถือดีๆก่อนมันจะทุบคนอื่น
ที่จะมาจ้างให้ด้วย
อ่ะถอยออกไปนั่งพุ่น อันนี้
อ่ะน้ำไปสาดกินผม
ไปเปิดก๊อกน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอต่อไปยังไงก็ได้น้ำให้บัวแล้ว
พ่อเปียก
นะ เดี๋ยวเราไปหนังให้บัวเลย
พ่อ ไม่ไม่ได้ เปียกไปเลย
เออดีดี เอาให้ต่างเลย
อุ้ย
เปียกเลย
เอาให้บัวเลยมายืนดิมายืนดิมายืนน้ำพอดิ
โอ้ยเปียกเลย
อือถ่ายนี่
เออสายยางแลนสายยางแลน
ไม่ต้องรู้เลย
เออเหมือนงูเลยอ่ะ
อุ้ยสั่งตื่น
ถือดีถือดีเด้อ
น้องน้อยเขาให้น้ำสร้างอยู่
เอาขามาไก่ข้างล่างมายืนน้ำพอดิ อ่ะเอาไปข้างดิมันก็ลงสิ เอาขึ้นพอดิเอาขึ้นพอดิ เอาเอาจับเบ็ด น้ำม่วง เอาน้ำม่วงน้ำม่วงน้ำม่วง
ไม่
ได้ไหมส่งไปลูกยืนดีๆครับถอยออกมาก่อนลูก
ตามหวันที่วัว
เดี๋ยวพี่แม่ป้อนข้าวด้วย
เจบนคา
ถอยถอยถอยมาวีน้ำมา
ใครอ่ะ
เอาปักนัด
ว่าจี
เออ
ว่าจีฉันวัว
เออไปขี่วัว
วัวว่าจิ๋ว
ไปขี่ควายมาลูก
ดูควาย
เออไปขี่ควาย
ควาย
ไปขี่วัวไปขี่ควาย ถือมาถือมา นี่นี่นี่นั่นน่ะอันนั้นน้ำหน่อยนึงน่ะ นั่นเด็ดอ่ะสีเหลืองน่ะ
บ้าเฮียเลย
เออเอามาเอามาวะสับปะรดเอามาวะ ถือมาถือมาถือไผ่บัว ไปไปถือมาถือมา อันนี้อีกหน่อยนึงนี่นี่นี่
ไหน
นี่เด้นี่
ไหน
นี่ทางนานี่ไหมเอามา ไป ไปยางไป
อีสับเป็น ไปบ้านแขไหมไปแขไหม
เออ
ไป ไอ้บัว
เออไอ้บัวบ้า
เร็วอ่ะใครเอารถไป
ฮะ
ใครเอารถไป
แม่
แม่
เออ
แม่คะ ไอ้บัว
เออ บัวบานเอ้ยบัวบาน กินบักนัดบอ
ดีบายบาย
เออกินบักนัดบอ
ไอ้กินอะไร
เออ
ไอ้กินอะไร
ไอ้บัวเอ้ยไอ้บัวกินบักนัดบอ
กินอะไร
กินใบบักนัด
กินกินไก่
เออ
ขยับ
อืม
ขยับอ่ะ
อืมพี่พี่บัวเหยียบ
ช้างเหรอ ไม่รู้เดี๋ยวใคร
อืม
เจ็บยาก
อืมพี่บัวเหยียบหญ้า
อ้าวอ้าว
อ่ะโยนไปเลยโยนไปเลย โยนไปเออ ไอ้บัวไอ้บัวกินบ่เนี่ย อ่ะโยนไปอีกเออ
เริ่ม
เอาลงไอ้บัวเออ เอาไห่ชื่อนะ ปึ๊บ เออ เอาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา ถอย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 
ถอยถอย
ถอยมา
เอาถอยอีกเหรอ
หือ
ถอยอีก
อหย่างนะ
ถอยไปดิเดี๋ยวให้
ไปเอาอหย่าง ฮะสตรอเบอรี่วะท่าน นี่
ไหนหมดแล้วนะ
นี่บักนัดนี่
ไหน
นี่หัวเออเห็นบ่นะ
กินแล้ว แล้ว น้องนะ
อันนี้อันนี้อันนึง นี่ไป
ขอบคุณครับ
เออ ขอบคุณครับ ไปไป
โนนัท
เออบักนัด
บักนัด
เออบักนัดบักนัด
เดี๋ยวเหยียบอะไร เหยียบหญ้า
เหยียบ เออเหยียบหญ้า
เหยียบหญ้าช้าง
เออ เอาขอเสียงก่อนแล้วขอเสียงก่อนขอเสียงก่อน ขอเสียงก่อน
บ้าบ้าน
ขอเสียงครับ
อ่ะ
เอาเดี๋ยวขอเสียงก่อน
ยายเหรอ
ขอเสียงพี่บัวก่อนแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อะไรนะ
ขอเสียงสวัสดีครับก่อน
อ่ะเด็ก
หิวหิวหิวสวัสดีครับก่อน
ยาย
สวัสดีครับก่อนครับก่อน
พ่อ ขอจงให้หน่อยนะ เจอ
เดี๋ยวก่อนสวัสดีครับก่อนเสียง ออกเสียงด้วย เออ
จังเลย
เออ ไปไปเอากล้วย ขยันมากเลยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขนกล้วยมาขาย อ่ะพอพอพอเดี๋ยวพ่อจะพาขายกล้วย โอเคเดี๋ยวปิดคลิปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ช่องเอา พลายบัวบานด้วยนะคะ เอาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
โนนา
สวัสดีค่ะก่อน
โนนาไม่กิน
เออสวัสดีค่ะก่อนเลย
โนนา
บอกสวัสดีค่ะก่อน
ถ้าโนนาไม่กิน
เออไม่กินสวัสดีค่ะ
What?